ครับนี่ก็จะเป็นแผ่น dvd ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ ก็ชั้นแรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีพวก Marvel ดี ซี พวกนี้มี Conjuring นะ มี Rambo มี Prison Break นะครับ ก็ชั้นที่สองนะครับ มีเกมล่าเกมนะครับ มี Toy Story Scary Movie นะครับ จี ไอ Joe Bad Boy The Mummy นะครับ Scorpion King Death Note Transformer พวก Jurassic นะครับ Harry Potter ประมาณนี้ ชั้นที่สามนะครับ ก็จะมี Saw มี John Wick Final Destination นะครับ Mission Impossible Underworld Step Up แล้วก็เป็นคนตัดเซียน หยิบมัน Resident Evil Pirates of the Caribbean Vampire Twilight แล้วก็ The Fast นะครับ The Lord of the Ring ก็ชั้นที่สี่ มี มิสเตอร์ Bean นะครับ แล้วก็เป็นหนังต่างๆเนาะ สองพันสิบสอง นะครับ World War Z ก็ชั้นที่ห้านะครับ ชั้นที่ห้านี่จะเป็นหนังไทยนะครับ เป็นพวกหนังไทยเนาะ ชั้นที่หกก็จะเป็นหนังไทยเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วก็นอกจากชั้นนี้ ผมก็จะมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างๆนะครับ ก็จะเป็นชั้นนี้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมรีวิวแบบละเอียดนะครับ ทีละชั้นอีกทีก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ